เข้าใจแล้วครับคุณต้องการให้สคริปต์ทั้งหมดเป็นภาษาไทยเท่านั้น นี่คือสคริปต์ YouTube เกี่ยวกับ เอฟ สิบหก เอ เอ็ม ปี สองพันยี่สิบห้า ความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำพร้อมฮุกเร็ว สามสิบ วินาทีแรก และมีการแนะนำช่อง GearHub เป็นภาษาโปรตุเกสบราซิล ตามที่คุณเคยใช้ โดยไม่มีหัวข้อใด ๆ คุณพร้อมหรือยังที่จะได้ยินเรื่องราวของนักล่าทางอากาศที่กลับมาเกิดใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า เอฟ สิบหก เอ เอ็ม ไม่ใช่แค่การอัปเกรด แต่คือการปฏิวัติครั้งใหม่ของเครื่องบินขับไล่ที่โลกต้องจับตามอง เพียง สามสิบ วินาทีแรกนี้คุณจะรู้ว่าทำไมมันถึงยังคงถูกยกย่องว่าเป็นหัวใจของกองทัพทั่วโลก และทำไมราคาของมันถึงกลายเป็นคำถามใหญ่ที่ทุกประเทศอยากรู้ Seja bem-vindo ao GearHub, o canal onde você encontra tudo sobre tecnologia militar, inovação de defesa e os segredos por trás das máquinas de guerra mais impressionantes do mundo. Se você é apaixonado por cargas, tanques e equipamento que mudam o futuro da segurança global, já se inscreve, deixa o like e ativa o sininho, porque aqui a gente leva você para voar mais alto. เอฟ สิบหก เอ เอ็ม ปี สองพันยี่สิบห้า คือการพัฒนามาจาก เอฟ สิบหก เอ บี ที่ใช้งานมายาวนาน แต่วันนี้มันถูกยกระดับให้ทันสมัยยิ่งกว่าเดิม จุดเด่นที่สุดคือเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ที่ทำให้สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายสิบเป้าพร้อมกัน ทั้งในระยะใกล้และไกลเพิ่มขีดความสามารถให้การรบทั้งกลางวันและกลางคืนมีประสิทธิภาพสูงขึ้น นักบินที่ได้สัมผัส เอฟ สิบหก เอ เอ็ม บอกว่าเหมือนได้เครื่องบินใหม่ทั้งลำ ด้วยคอกพิทที่ทันสมัยจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบและระบบเชื่อมโยงข้อมูลที่สามารถทำงานร่วมกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่อย่าง เอฟ สามสิบห้า หรือ แจ๊ส สามสิบเก้า Gripen ได้แบบเรียลไทม์นั่นหมายความว่ามันยังคงยืนหยัดในสนามรบยุคดิจิทัลได้อย่างสง่างาม ในด้านอาวุธ เอฟ สิบหก เอ เอ็ม สามารถติดตั้ง เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม รุ่นล่าสุดที่ยิงได้ไกลกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร รวมถึงระเบิดนำวิถี จี บี ยู สามสิบเก้า และจรวด เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick ที่ทำให้มันมีศักยภาพครบเครื่อง ทั้งรบอากาศสู่อากาศและโจมตีภาคพื้นดิน ไม่ใช่แค่เครื่องบินสกัดกั้นแต่เป็นนักรบอเนกประสงค์อย่างแท้จริง เมื่อพูดถึงราคานี่คือปัจจัยที่ทำให้หลายประเทศยังเลือก เอฟ สิบหก เอ เอ็ม แทนการซื้อเครื่องบินใหม่เพราะการอัปเกรดหนึ่งลำในปี สองพันยี่สิบห้า ใช้งบประมาณประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านดอลลาร์ หรือราว เก้าร้อยถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทไทย ซึ่งถูกกว่าการซื้อเครื่องบินใหม่ถึง สามถึงสี่ เท่าสำหรับประเทศที่ต้องการเสริมกำลังทางอากาศโดยไม่ให้ภาระงบประมาณบานปลาย นี่คือทางเลือกที่เหมาะสมที่สุด กองทัพอากาศยุโรปหลายชาติเช่นเนเธอร์แลนด์ เบลเยียม และเดนมาร์กใช้ เอฟ สิบหก เอ เอ็ม มาแล้วในปฏิบัติการจริงทั่วโลก ทั้งในตะวันออกกลางและคาบสมุทรบอลข่าน และพิสูจน์แล้วว่ามันยังคงทรงพลังพอที่จะต่อกรกับคู่แข่งยุคใหม่อย่าง เอส ยู สามสิบห้า หรือ เจ สิบ ซี ได้อย่างไม่เกรงกลัว สำหรับประเทศไทย เอฟ สิบหก เอ เอ็ม ปี สองพันยี่สิบห้า จะทำให้ฝูงบิน เอฟ สิบหก เอ บี เดิมยังคงใช้งานได้อีก สิบห้าถึงยี่สิบ ปีพร้อมระบบสนับสนุนครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นการฝึกนักบินด้วยระบบจำลองสมัยใหม่ การเพิ่มศักยภาพการรบกลางคืนและการเชื่อมโยงเข้ากับระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีอยู่แล้วของไทย สิ่งเหล่านี้ทำให้กองทัพอากาศไทยแข็งแกร่งขึ้นในยุคที่ภัยคุกคามซับซ้อนมากกว่าเดิม แม้จะมีคำถามว่าเมื่อเทียบกับการซื้อกริปเพน อี หรือแม้แต่ เอฟ สามสิบห้า แล้ว เอฟ สิบหก เอ เอ็ม คุ้มค่าหรือไม่คำตอบคือขึ้นอยู่กับยุทธศาสตร์ ถ้าต้องการเทคโนโลยีล่องหนล้ำสมัย แน่นอนว่า เอฟ สามสิบห้า ดีกว่าแต่ถ้าต้องการความสมดุลระหว่างราคาและสมรรถนะ เอฟ สิบหก เอ เอ็ม คือทางเลือกที่ลงตัวที่สุด ในเวทีโลก เอฟ สิบหก ยังคงเป็นเครื่องบินรบที่มีการใช้งานมากที่สุดกว่า ยี่สิบห้า ประเทศและการอัปเกรดเป็นแอมทำให้หลายชาติเลือกจะยืดอายุการใช้งานออกไปอีกหลายสิบปี สำหรับไทยนี่ไม่ใช่เพียงการอัปเกรดแต่คือการปิดทองหลังพระให้กับเหยี่ยวราตรีที่ยังคงบินอยู่บนท้องฟ้าและพร้อมสู้ในทุกสนามรบ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ เอฟ สิบหก เอ เอ็ม ปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องบินที่พิสูจน์ว่าตำนานยังไม่ตาย และด้วยการผสานนวัตกรรมใหม่เข้ากับโครงสร้างเก่า ทำให้มันกลายเป็นขุมกำลังที่ทั้งทรงพลัง คุ้มค่าและยังคงน่าเกรงขามบนเวทีโลก คุณต้องการให้ผมทำห้าชื่อ clickbait บวกคำอธิบายบวกแฮชแท็กในภาษาไทยด้วยไหมครับ เข้าใจแล้วครับคุณต้องการให้สคริปต์ทั้งหมดเป็นภาษาไทยเท่านั้น นี่คือสคริปต์ YouTube เกี่ยวกับ เอฟ สิบหก เอ เอ็ม ปี สองพันยี่สิบห้า ความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำพร้อมฮุกเร็ว สามสิบ วินาทีแรก และมีการแนะนำช่อง GearHub เป็นภาษาโปรตุเกสบราซิล ตามที่คุณเคยใช้ โดยไม่มีหัวข้อใดๆ คุณพร้อมหรือยังที่จะได้ยินเรื่องราวของนักล่าทางอากาศที่กลับมาเกิดใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า เอฟ สิบหก เอ เอ็ม ไม่ใช่แค่การอัปเกรด แต่คือการปฏิวัติครั้งใหม่ของเครื่องบินขับไล่ที่โลกต้องจับตามอง เพียง สามสิบ วินาทีแรกนี้คุณจะรู้ว่าทำไมมันถึงยังคงถูกยกย่องว่าเป็นหัวใจของกองทัพทั่วโลก และทำไมราคาของมันถึงกลายเป็นคำถามใหญ่ที่ทุกประเทศอยากรู้ Seja bem-vindo ao GearHub, o canal onde você encontra tudo sobre tecnologia militar, inovação de defesa e os segredos por trás das máquinas de guerra mais impressionantes do mundo. Se você é apaixonado por cargas, tanques e equipamento que mudam o futuro da segurança global, já se inscreve, deixa o like e ativa o sininho, porque aqui a gente leva você para voar mais alto. เอฟ สิบหก เอ เอ็ม ปี สองพันยี่สิบห้า คือการพัฒนามาจาก เอฟ สิบหก เอ บี ที่ใช้งานมายาวนาน แต่วันนี้มันถูกยกระดับให้ทันสมัยยิ่งกว่าเดิม จุดเด่นที่สุดคือเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ที่ทำให้สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายสิบเป้าพร้อมกัน ทั้งในระยะใกล้และไกลเพิ่มขีดความสามารถให้การรบทั้งกลางวันและกลางคืนมีประสิทธิภาพสูงขึ้น นักบินที่ได้สัมผัส เอฟ สิบหก เอ เอ็ม บอกว่าเหมือนได้เครื่องบินใหม่ทั้งลำ ด้วยคอกพิทที่ทันสมัยจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบและระบบเชื่อมโยงข้อมูลที่สามารถทำงานร่วมกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่อย่าง เอฟ สามสิบห้า หรือ แจ๊ส สามสิบเก้า Gripen ได้แบบเรียลไทม์นั่นหมายความว่ามันยังคงยืนหยัดในสนามรบยุคดิจิทัลได้อย่างสง่างาม ในด้านอาวุธ เอฟ สิบหก เอ เอ็ม สามารถติดตั้ง เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม รุ่นล่าสุดที่ยิงได้ไกลกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร รวมถึงระเบิดนำวิถี จี บี ยู สามสิบเก้า และจรวด เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick ที่ทำให้มันมีศักยภาพครบเครื่อง ทั้งรบอากาศสู่อากาศและโจมตีภาคพื้นดิน ไม่ใช่แค่เครื่องบินสกัดกั้นแต่เป็นนักรบอเนกประสงค์อย่างแท้จริง เมื่อพูดถึงราคานี่คือปัจจัยที่ทำให้หลายประเทศยังเลือก เอฟ สิบหก เอ เอ็ม แทนการซื้อเครื่องบินใหม่เพราะการอัปเกรดหนึ่งลำในปี สองพันยี่สิบห้า ใช้งบประมาณประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านดอลลาร์ หรือราว เก้าร้อยถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทไทย ซึ่งถือกว่าการซื้อเครื่องบินใหม่ถึง สามถึงสี่ เท่าสำหรับประเทศที่ต้องการเสริมกำลังทางอากาศโดยไม่ให้ภาระงบประมาณบานปลาย นี่คือทางเลือกที่เหมาะสมที่สุด กองทัพอากาศยุโรปหลายชาติเช่นเนเธอร์แลนด์ เบลเยียม และเดนมาร์กใช้ เอฟ สิบหก เอ เอ็ม มาแล้วในปฏิบัติการจริงทั่วโลก ทั้งในตะวันออกกลางและคาบสมุทรบอลข่าน และพิสูจน์แล้วว่ามันยังคงทรงพลัง